ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ช่อง DemonKung วันนี้เราจะมาสอนทำกัดนะ ที่กิฟฟิตผมไม่สอนทำเพราะว่าคนเขารู้เยอะแล้ว นี่ครับตามเรื่องนี้ มา ต้องการ เดี๋ยวนะลูกแก้ววิญญาณคืออะไรวะผมลืม แป๊บนึงนะผมขอปรับเป็นภาษาอังกฤษก่อน ต้องการลูกแก้ววิญญาณ มาสองอย่างแรกลูกแก้ววิญญาณ กับ ออฟมิเตอรี่แล้วกัน กับนี้ครับ เอาบินไม่ได้ ใช้บนแสงบินมาเกาะบอสไอเลนเลยครับ เนี่ยจะมีบอสเอรากอสนะครับ ก็ตีไปเลยนะครับ จะมีโอกาส drop ออฟมิเตอรี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์กับออฟ วิญญาณสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะสองสิ่งนี้เราก็กลับเกาะแรกครับ ต่อไปก็จะเป็น เอ็น ที อาร์ กับเบลิต เอ็น ที อาร์ กับเบลิตมาเกาะนี้ครับ อย่างแรกเราต้องไปตีแอตตาให้มัน drop ออฟดาร์กก่อน นี่ครับ เบลิตหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ็น ที อาร์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อนตอนที่อัปเดตใหม่ๆ เอ็น ที อาร์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองครับ เพราะสองสิ่งนี้ก็กลับไปเกาะแรก ต่อไปก็จะเป็น ต่อไปก็จะเป็นอะไร ก็จะเป็น เบอร์เซอร์กับเบอร์เซอร์อะไรสักอย่าง เนี่ยครับมันก็จะมีลูกศรตรงนี้เข้าไปเลยครับ จะมีการเกิดทุกๆสามถึงสี่นาทีนะครับ แล้วเบอร์เซอร์ H E L E M T สี่เปอร์เซ็นต์ กับเบอร์เซอร์ C H E S T P I A T E ห้าสองสิ่งนี้ก็ได้นะครับ ก็ของทั้งหมดออกมา แล้วก็กดซื้อไปเลยครับ ต่อไปก็จะเป็นการรีวิวนะครับ ฟันดาบก็จะเป็นประมาณนี้ครับ โอ้โหทั้งที่ เห็นพี่ เอ็ม หนึ่ง คิว เก้า บอกว่าเขายังอัปเดตไม่สมบูรณ์นะครับ สกิล Z เป็นการแปลงร่างนะครับ
No, that's not it.
แบบแบบนี้ครับ
It's more like
เราก็จะกินเลือดตัวเอง ไปด้วยนะครับ
I don't care about pain anymore.
แนะนำให้ใช้คู่กับ
More important than pain
ไอ้ สุคุนะ วีสองนะ
is this impulse that's rising within me.
เลือดแทบไม่ลด เลย
I feel as though there's something violent
ไอ้สกิล X
boiling up from within.
เป็นการหมุนเป็นตับเนี่ยครับ
I see.
ส่วนสกิล C เป็นการ สีแดงๆนะไม่รู้ครับ
My.
เหมือนออร่าเลยก็จะมีออร่ารอบตัวนะครับพอกดสกิล C ออร่าก็เปลี่ยนไปมั้งนะ กดสกิล V การตัดรัวๆครับ เหมือนไอเซนเลยว่ะ เนี่ยครับโอ้อยู่นานอยู่นะเนี่ย อันดับ เอส เอส นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ บุยบุย